สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นะคะ วันนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี ของ Android นะเซิร์ฟหนึ่งแปดสาม นั่นเองเนาะก็ขอบคุณมากที่ส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวนะสำหรับ ไอ ดี นี้ก็น่าจะอยู่กันยาวๆเหมือนกันนะ มีระดับ S ที่ยังไม่เคยรีวิวอีกหลายๆตัวเลยเนาะก็สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวมิวแปดดาวนะ ซึ่งมิวเนี่ยเคยแปลสกิลเอาไว้แล้วนะทุกคนกดลิงก์ใต้คลิป playlist แปลสกิลโปเกมอนแล้วเลื่อนหาแปลสกิลมิวได้เลยนะคะสำหรับใครอยากดูสกิลแบบละเอียดนะคะสำหรับมิวตัวมิวตัวนี้เนาะสำหรับมิวแปดดาว ไอ ดี Android ก็จะประมาณนี้เลยนะคะแปดดาวนะก็สำหรับมิวเนี่ยเป็นสายควบคุมนะสาย control skill นั่นเองนะควบคุมสกิลนะติดใบสกิลติดมึนงงมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติดมึนงงอะไรอย่างนี้เนาะถ้าเทียบกับระหว่างเซอร์ไนท์เดี๋ยวจะขึ้นภาพมาให้ดูนะเซอร์ไนท์นะคะแล้วก็มิวมันเป็นสายเดียวกันนะสายควบคุมสกิลเนาะใบสกิลอะไรอย่างนี้นะถ้าใครมีมิวก็ใช้มิวไปได้นะแต่ถ้าใครมีเซอร์ไนท์ก็ใช้เซอร์ไนท์ได้นะเพราะว่าตัวเซอร์ไนท์หรือตัวหัวเขียวเนี่ยมันสามารถอัพเป็น mega แล้วก็ใช้ในระยะยาวได้นะแล้วก็อยู่ที่ความชอบแล้วกันเนาะว่าจะชอบมิวอ่าเพราะว่ามิวมันหาเศษง่ายมันมีแจกเยอะมากอัพดาวได้เยอะกว่าอ่าตัวเซอร์ไนท์นะแต่เซอร์ไนท์ก็หาได้จากร้านค้าก็มีนะทุกคนก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะเพราะมันเป็นสายเดียวกันเนาะแต่ถ้าใครแบบจะใช้แบบยาวๆถึงร่าง mega เลยเนี่ยก็แนะนำเป็นเซอร์ไนท์ดีกว่านะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่ามิวตัว ไอ ดี ของ Android เนี่ยอัพไปเท่าไหร่แล้วนะก็มาดูที่พลังโดยรวมก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยสิบสาม นะคะก็อยู่ที่แปดดาวนั่นเองนะแล้วก็เรื่องของอาวุธเนี่ยเขาจะใส่เป็นผ้าพันคอตัวนี้สีม่วงนะคะก็จะบวก เอช พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ speed หกเปอร์เซ็นต์ แนะนำตัวที่สายควบคุมสกิลนะคะสายใบสกิลอะไรอย่างนี้แนะนำให้เป็นอาวุธเป็นติด speed ด้วยเนาะเพราะว่าจะได้ออกสกิลไวกว่าฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะอ่าเรามาดูเรื่องของ trinket กันอ่า trinket เขาก็จะอัพเป็นเลเวลหกสิบห้ากับหกสิบนั่นเองนะคะเรื่องของค่าความสนิทอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้านั่นเองนะทุกคนถือว่าเยอะมากๆเลยนะแล้วก็บวก status เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเองนะแล้วก็เรื่องของ rune นะคะ rune เนี่ยเขาจะเน้นเป็นพวกของอ่าเคาน์เตอร์นะคะแล้วก็อัตราการบล็อกอะไรแบบนี้นะนี่เห็นไหม พี วี พี damage นะคะทุกคนเขาจะเน้นเป็นแบบนี้เนาะเรามาดูเรื่องของความสัมพันธ์กันบ้างนะความสัมพันธ์ของเจ้าตัวมิวเนี่ยมีอะไรบ้างนะช่องแรกจะเป็น Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Special Attack สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็มีลูคาริโอสนอแรกนะคะระดับ S สองตัวนะช่องที่สองจะเป็น เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มีช้อนข้าวช้อนแกงระดับ A ที่เป็นธาตุไฟตัวนี้เนาะส่วนช่องที่สามจะเป็น Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Special Attack สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะมีตัวธาตุไฟเหมือนกันนะแล้วก็ธาตุความมืดน้ำแข็งนะคะระดับ S ส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะหายากเหมือนกันถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้เติมนะมิวทูได้มาจากการเติมเท่านั้นนะ วี พี สิบสอง นั่นเองนะก็บวก Attack Bonus นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็จะมีมิวทูนั่นเองเนาะก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเรามาดูเรื่องของการอัพตรงนี้ก็เป็นสีทองนั่นเองนะอัพดาวก็อย่างที่บอกนะคะแปดดาวนะก็จะบวก เอช พี สิ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าแปดดาวนะคะ แล้วก็เรื่องของ skill มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า skill ต่างๆเป็นยังไงบ้าง เราจะอธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับการแปล skill นะคะ แล้วก็จะพูดเรื่องของเวลาการแบบปลดล็อกถึงแปดดาวหรือสิบเอ็ดดาวเนี่ยจะบวกเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะมิวเป็นธาตุพลังจิตทั้งหมดเลยนะทุกคนก็ใช้พลังวิเศษสร้างอุกกาบาตนะโจมตีศัตรูแบบเดียวสร้างความเสียหาย Special Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโดยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่จะทำให้เป้าหมายหรือศัตรูเนี่ยติดมึนงงหนึ่งรอบนั่นเองนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมาดูที่ skill ที่สองกันบ้างนะรวบรวมพลังจิตเพื่อโจมตีเป้าหมายศัตรูแบบเดียวนะคะสร้างความเสียหาย Special Attack หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำให้เป้าหมายอยู่อยู่ได้จนถึงรอบถัดไปนะเอฟเฟกต์พิเศษสุ่มซ้ำนะคะอย่างต่อเนื่องหนึ่งเอฟเฟกต์ buff จากเป้าหมายนั่นเองนะก็ skill นี้เป็น skill แบบสุ่มด้วยนะพอโจมตีไปปุ๊บเนี่ยจะสุ่มเอฟเฟกต์ออกมาให้นะคะให้กับศัตรูที่โดนเนาะแต่เป็นแบบเดียวนะทุกคนอ่าจะสุ่มพวกแบบติดใบอะไรต่างๆนะคะเอฟเฟกต์นะของเจ้าตัวมิวนั่นเองเนาะเรามาดู ulti กันนะคะ ulti ของเจ้าตัวมิวเนี่ยก็คือเวลาปลดล็อกเนาะเราจะพูดถึงเวลาปลดล็อกนะคะถ้าใครอยากจะดูแบบละเอียดเลยเนี่ยก็กดลิงก์ใต้คลิป playlist แปล skill โปเกมอนนะคะก็กดเลื่อนหาคลิปแปล skill มิวได้นะก็ถ้ามิวปลดล็อกสิบเอ็ดดาวนะคะถ้า ulti มันนะอ่าเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือเมื่อมีศัตรูมากกว่าสองนะคะก็จะขยายนะ Star Dreamland เนี่ยเป็นเวลาสองรอบนะคะเพิ่ม Illusory Dream นะคะหนึ่งชั้นให้กับเป้าหมายหลักเป้าหมายในที่หลับไหลนะคะหนึ่งรอบนั่นเองนะแล้วก็ Star Dreamland เนี่ยจะคงกระพันและไม่สามารถเลือกได้และเมื่อไม่มี unit เนี่ยใน Illusory Dream นะคะในสนามรบจะสิ้นสุดลง Star Dreamland นั่นเองนะถ้าแปลผิดเพี้ยนผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะสำหรับ skill ของมันเนาะอ่ะเรามาดู passive กันนะคะทุกคนอ่ะ passive ของเจ้าตัวมิวก็คือเมื่อถูกโจมตีนะคะไม่สามารถเลือกได้แต่สามารถรับผลจากการโจมตีบริเวณใกล้เคียงได้จนกว่าจะได้เริ่มเคลื่อนไหวครั้งต่อไปนะ Steal สามารถเปิดใช้งานได้ถึงสามครั้งเลยทีเดียวนะคะหลังจากถึงขีดจำกัดมิวจะปล่อย Star Dreamland ทันทีในการโจมตีครั้งแรกและฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะแล้วก็ passive เมื่อปลดล็อกถึงแปดดาวอ่าตอนนี้มิวก็ปลดล็อกถึงแปดดาวแล้วเนาะก็เอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือ Mystery นะคะ Guardian นะได้รับโล่ที่สามารถบล็อกการควบคุมหรือความเสียหายของทักษะเมื่อเข้าสู่สนามรบหรือทุกรอบได้ด้วยนั่นเองนะโอ้โหถือว่าดีนะคะถ้าปลดล็อกแปดดาวแล้วเนี่ยถือสามารถสร้างโล่บล็อกการควบคุมแล้วก็ลดความเสียหายเนี่ยได้ด้วยนะคะในทุกๆรอบของการลงสนามด้วยเนาะไปเราไปดูเอฟเฟกต์ skill ของเจ้าตัวมิวกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะเมื่อปลดล็อกถึงแปดดาวแล้วนะคะไปดูกันเลยนะอ่ะแล้วตอนนี้เราก็เอามิวลงสนามในด่านยากแล้วนะคะมีอยู่สอง wave นั่นเองเนาะมาให้ดูเอฟเฟกต์ skill ของมันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะนี่เห็นไหมมิวปลดล็อกแปดดาวเวลาลงปุ๊บก็จะมีเกราะป้องกันได้ด้วยนะเพราะว่าไปถึงแปดดาวแล้วเนาะมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมเข้ามานะคะอ่ามีโล่ป้องกันได้ด้วยนะเป็น passive เป็นผลจาก passive เมื่อปลดล็อกถึงแปดดาวแล้วเนาะเรามาดูกันนะคะว่า skill นี้จะเป็นยังไงบ้างสร้างความเสียหายแบบเดียวนะคะอ่า special attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ปึ๊บ นี่สร้างอุกกาบาตมาแล้วก็ทุ่มใส่ศัตรูนั่นเองนะ skill ที่สองเรามาดูกันนะคะโจมตีแบบเดียวเหมือนกันนะ Special Attack หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ปึ๊บ นี่ แสนห้าเลยนะทุกคนเพราะเลเวลเขาเยอะด้วยเนาะแปดสิบแปดนะ มาเรามาดู ulti กันนะคะ เรามาดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ อืม ตอนมันเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้มันก็น่ารักดีนะทุกคนนี่เห็นไหม ปึ๊บ ดูดไปเลยนะ หกแสน หกแสนนะทุกคน ปึ๊บ อืมโดนติดนี่ มาเดี๋ยวเรามาดู skill สองกันบ้าง ถ้าใครไม่มีมิวก็ใช้เซอร์ไนท์ไปได้นะ เพราะมันเป็นสายควบคุมสาย control skill เหมือนกันนะคะ ก็ใช้แทนกันได้เนาะ ถ้าใครต้องการแบบระยะยาวเป็น mega ไปเลยก็ใช้เซอร์ไนท์นะคะ แต่ถ้าไม่มีเซอร์ไนท์จริงๆ หาไม่ได้จริงๆเนี่ย คือเก็บเศษอะไรแล้วมันก็ยากที่จะแบบอัพดาวอะไรอย่างนี้ก็ใช้มิวได้นะทุกคน ปึ๊บ นี่ จะใช้มิวไปก่อนได้นะ จนกว่าแบบจะได้เซอร์ไนท์มาเนาะ หรือใครไม่ชอบเซอร์ไนท์ปั้นมิวก็ตามแล้วแต่เลยนะ มาเรามาใช้ ulti อีกสักรอบหนึ่งนะทุกคน ปึ๊บ ฟืบ มันเหมือนหลุมเหมือนฮูป้าเลยเนาะ ฮูป้าก็สร้างหลุมอุกกาบาตอันนี้ขึ้นมานะ นี่ฟืบดูเข้าไปเลยนะ สองแสน ปึ๊บ มาเรามาใช้ skill หนึ่งอีกสักรอบนึง เห็นไหมติดสถานะตรงนี้นะคะ ปึ๊บ อุกกาบาตทุ่มไปเรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเอฟเฟกต์ skill ของเจ้าตัวมิวนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ถ้าอยากจะได้สายควบคุม skill ถ้าไม่มีเซอร์ไนท์หัวเขียวนะ เซอร์ไนท์เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูเนาะ ก็ใช้มิวไปก่อนได้นะ ถ้าต้องการแบบปั้นยาวๆ ตัวที่แบบใบ skill อะไรอย่างนี้นะ ก็ใช้เซอร์ไนท์ได้นะ มันมีร่าง mega ด้วยนั่นเองในการอัพร่าง mega เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการรีวิวเจ้าตัวมิวแปดดาวนะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันเยอะนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ สำหรับใครอยากดูคลิปอื่นเกี่ยวกับเกมนี้หรือคลิปสอนดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะ